สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ การแบ่งวันที่ได้มาตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ดวงวันนี้เป็นดวงรายปักษ์นะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่เมย์ไม่สามารถทำรายสัปดาห์ได้ เพราะว่าเมื่อทดลองทำแล้วเนี่ยทำงานไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีภารกิจอื่นด้วย ก็เลยต้องกลับมาทำนายให้แบบรายปักษ์เหมือนเดิม แล้วก็เดือนนี้ก็เลทไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ดวงนี้เหมาะคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ ดูกันแบบรายปักษ์นี่แหละนะคะ สบายๆเนาะ ทั้งคนดูแล้วก็คนทำเนาะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนชาวสิงห์นะ กองที่2นะคะ ตัวตนของคนรัก บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ เวลามีน้อยมากนะคะ ขนาดเวลาไปทำเล็บยังไม่มีเลย <laughs> ขออภัยด้วยเล็บไม่สวยนะ ท้ายสำรับนะคะ มีไพ่คิงถือดาบขึ้นมากลับหัว ก็ช่วงนี้นะคะ ต้องพยายามลดความวุ่นวายใจหน่อยนะ ความใจร้อนของเรา เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีอะไรมากระตุ้นอารมณ์ได้ง่ายค่ะ ช่วงนี้ก็อยากให้คุณ แข็งใจไว้เนาะ ต้องมั่นคงนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรไปตามอารมณ์เด็ดขาดนะ มาดูนะคะ ไพ่ของคุณ มี6ถ้วยนะคะ มี4ดาบ มี The Chariot แล้วก็มี5ดาบนะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว ไพ่6ถ้วยนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาจะส่งผลในด้านดีกับชีวิตในช่วงนี้ อดีตอาจจะหมายถึงมรดกก็ได้ มรดกตกทอดที่จะได้รับ บางท่านเนี่ยอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเงินตกเบิกก็ได้ หรือว่าผลงานเก่าๆนะคะ ทำให้เราได้รับผลประโยชน์ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย6ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมาก มันหมายถึงความผูกพันนะคะ ความทรงจำที่ดีระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ มีพลังงาน4ดาบด้วย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักหายใจนะคะ เนื่องจากว่าได้ผลดีจากอดีตที่ผ่านมาทำให้ช่วงนี้ไม่ต้องเหนื่อยหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ก็สบายๆ มีพลังงาน The Chariot อาจจะมีการเดินทางหรือว่าการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ในเชิงความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณสองคนมีดวงของความเป็นคู่กัน แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ยังต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่นะคะ เพราะว่า Chariot หมายถึงพลังงานเนื้อคู่ที่มีความแตกต่างกันเยอะ ยกตัวอย่างเช่นอายุ ชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติอยู่กันคนละประเทศ ระยะทางที่ห่างกันคบกันระยะไกลหรือว่านิสัยใจคอที่ไม่เหมือนกันบางอย่างที่คุณสองคนยังต้องปรับตัวอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นไพ่เนื้อคู่ใบหนึ่ง มีพลังงาน 5 ดาบที่ขึ้นมากับหัวด้วย มองว่าช่วงนี้จะเบาลงในเรื่องของความแตกต่างหรือว่าความขัดแย้งนะคะ เพราะว่า ทิ้งเอาอดีตที่มันเคยขัดแย้งกัน หรือว่าช่องว่างระหว่างกันและกันเนี่ยเอาไว้ในอดีตแล้ว ปัจจุบันมีการปรับตัวนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เคยทะเลาะกันในเรื่องที่ใหญ่ๆ ก็คือมีการปล่อยวางในเรื่องตรงนั้นแล้วนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ของคนรักบ้าง ไพ่ดีเหมือนกัน Ace of Cups มาใบแรกเลย 10 เหรียญกลับหัว 7 คทากลับหัว แล้วก็คิงถือเหรียญที่กลับหัว แฟนอาจจะมีข่าวดีนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ ในส่วนของใครที่อยู่กันมานานแล้ว แล้วก็อยากมีบุตรเนี่ย อาจจะมีข่าวดีเรื่องนั้นด้วยนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา เรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเคยมีปัญหากัน มองว่าเคลียร์กันได้นะคะ พร้อมที่จะเปิดใจคุยกัน แล้วก็อาจจะหมายถึงโชคลาภได้ด้วยนะคะ การงานการเงินเนาะ มีพลังงาน 10 เหรียญขึ้นมากับหัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ความมั่นคงต่างๆ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งจะคบหากันใหม่ๆ แล้วอยากได้พวก คอมมิตเมนต์ ที่มากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาไปนะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนี่ย เป้าหมายที่มี คอมมิตเมนต์ การได้สถานะเนี่ยก็อยู่ในอนาคตที่ใกล้นะคะ ยังไงก็ต้องให้เวลากันก่อน มองว่าทางฝั่งของคนคุยคุณเนี่ยอาจจะต้องการความพร้อมมากกว่านี้เท่านั้นเองนะคะ มีไพ่7คทาที่ขึ้นมากับหัวด้วย ตัวเขาเองมีแรงต้านที่น้อยลงนะ คือว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณและเขาอาจจะมีปัญหาแล้วก็ต่างคนต่างอยากเอาชนะเนี่ย เมย์มองว่าเขาปล่อยวางมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีทิฐิหรือการอยากเอาชนะคุณช่วงนี้ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆ ก็หมายถึงว่าเขาลดกำแพงในใจลงไปเยอะมาก ส่วนพลังงานใบสุดท้ายนะคะ เป็นคิงถือเหรียญที่กลับหัว อย่างที่เมย์บอกค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่ามันมีความมั่นคงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของปักแรกนี้นะ มีไพ่8ถ้วย มี3ดาบ 10ดาบนะคะ แล้วก็3ถ้วย ก่อนหน้านี้นะคะ คุณ2คนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจกันในบางคู่นะคะ ไพ่แรงๆขึ้นมา ไพ่แห่งการทะเลาะกันนะคะ ไพ่แห่งอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆ แล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะการห่างเหินกันไป บางท่านนี่อาจจะถึงขั้น เซปเรตกันไปเลยนะคะ หรือว่าแยกจากกันไปก่อนนะคะ แต่ว่าในปักแรกของเดือนนี้นะคะ คุณ2คนมีโอกาสได้จบปัญหาแรงๆอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ได้กลับมาให้โอกาสกันใหม่นะคะ 3ถ้วย ก็ถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาหัวใจเลยนะคะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ก็คือว่าก่อนหน้านี้คุณแล้วก็แฟนคุณหรือว่าภรรยาหรือสามีคุณเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาหนักมากๆในครอบครัว แล้วก็เหมือนแก้ไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบว่าเครียด แล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดี แต่ในช่วงปักแรกของเดือนนี้นะคะ คุณจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ค่ะ ทุกอย่างมันจะชัดเจนนะคะ แล้วก็เบาลง แล้วก็ทำให้เรื่องราวความรักเนี่ยมันก็ดีขึ้นได้ทันทีทันใดนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่เพิ่งคบหากันใหม่ๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ให้เวลาก่อนนะคะ ทางฝั่งคนคุยของคุณเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นปัญหาส่วนตัวที่เขาต้องการความพร้อม แต่ว่าทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ตั้งแต่ปักษ์นี้เลย แล้วก็ในช่วงปักษ์หลังเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ทิศทางอะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะ Codependency นะคะ Keep an open mind แล้วก็ playfulness คุณสองคนขาดกันและกันไปไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะเคยมีปัญหาแล้วว่าต้องห่างกันไปนะคะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังนะคะ กลับมาคืนดีอยู่ดี แล้วก็ต้องมีการเปิดใจด้วยนะคะ ยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็น การให้อภัยซึ่งกันและกัน การรู้ข้อดีข้อเสียของกันและกัน แล้วก็ playfulness นะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์จะดีขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการกลับมาคืนดี การเคลียร์ใจ การแก้ไขปัญหานะคะ พลังงานบวกนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำด้วยนะคะ Angel Answer ดวงส่วนตัวก็ยังเปิดรับนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะ แต่เมย์มองว่าช่วงนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยดวงดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีใครมีความกลุ้มใจเท่าไหร่หรอกนะ ดูดวงทั่วไปบางทีก็พอแล้วนะคะ ไม่ถึงขั้นต้องปรึกษาส่วนตัว มี take action นะคะ มี within the next few months แล้วก็ let go ช่วงนี้อยากทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ take action มาแล้วจักรวาลเปิดไฟเขียวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องชีวิตทั่วไปของคุณ หรือว่าเป็นเรื่องความรักนะคะ อยากจะทำอะไรอยากจะเคลียร์อะไรทำได้เลย แล้วก็ภายในไม่กี่เดือนนะคะ 1-3 เดือนข้างหน้า ทุกอย่างลงตัวแน่นอนนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน Let go ก็คือการปล่อยวางการให้อภัยนะคะ ก็อะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีในอดีตเนี่ยจะต้องทิ้งมันไว้ในอดีต แล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่มันจะดีนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคำทำนายโดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ บินออกมาเลย เป็นไพ่สุภาพสตรีนะ Freedom นะคะ Freedom ก็คืออิสรภาพ There is nothing stopping you. The path is clear if you want it to be. ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้ในช่วงนี้นะคะ เส้นทางของคุณนั้นสะดวกโยธินแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรก็ go for it ทำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่สอดคล้องกับพลังงานทุกอย่างที่เมย์อ่านให้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ดีใจด้วย วันนี้ต้องขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าสนใจหินมงคลนะคะ ส่งเสริมความรักนะคะ หรือว่าเรื่องของการงานการเงินก็ติดต่อได้ที่ไลน์เดียวกันข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ